Revo หัวเดี่ยว 4 wheel drive นะครับ จุดพิเศษคือเป็นเกียร์ออโต้เฮียป้ออยากจะใส่แม็กขอบ 20 ออฟลบ 24 ผมก็บอกได้ครับ เดี๋ยวจัดให้นะครับ คันนี้ก็เลยจัดเป็นสเปคตามที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็รัดด้วยยาง BF Goodrich แน่นอนใส่ยางเบอร์นี้ยกแน่ๆครับ ใส่โป่งล้อ 6 นิ้วยื่นหน่อยๆกำลังสวยนะครับ คันนี้อัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คอัพ Profender นะครับ คันนี้ยกชุดของ Profender ทั้งหมดลูกค้าค่อนข้างพร้อมแต่ง
Even when you feel low.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์ครับวันนี้ EP นี้จะมารีวิวรถ Revo หัวเดี่ยว 4 wheel drive นะครับจุดพิเศษคือเป็นเกียร์ออโต้นะครับซึ่งเป็นตัวที่ตอนนี้ต้องยอมรับว่าผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนิยมเล่นรถที่เป็นรถตัวเกียร์ออโต้กันนะครับ
Yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And
โจทย์คือสูงสวยแล้วให้ขับดีนะฮะซึ่งมีที่นี่แน่นอนไทยยางยนต์นะครับรายนี้ก็เป็น FC ไทยยางยนต์มาหลายคันนะครับคันนี้ก่อนรถออกก็เข้ามาวางแผนการตกแต่งกันนะฮะก็คือลูกค้าวางแผนเลยว่าเฮียป้ออยากจะใส่แม็กขอบ 20 ออฟลบ 24 ผมก็บอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้นะครับคันนี้ก็เลยจัดเป็นสเปคตามที่ลูกค้าต้องการแล้วก็รัดด้วยยาง BF Goodrich ขนาด 275/55 20 KO2 USA นะครับแน่นอนใส่ยางเบอร์นี้ยกแน่ๆครับคันนี้ยกขึ้นไปประมาณ 2 นิ้วครึ่งด้านหน้านะครับเนื่องจากว่าล้อออฟเซ็ตล้อเนี่ยค่อนข้างลบแต่ว่ามิติล้อที่ใส่แล้วมันจะดูเป็นสไตล์เมกาก็คือล้อจะยื่นจากซุ้มมาใส่โป่งล้อ 6 นิ้วยื่นหน่อยๆกำลังสวยนะครับคันนี้อัปเกรดช่วงล่างด้วยโช้คอัพ Profender นะครับเป็นตัว sub tank ปรับ8ระดับด้านหลังเป็น piggyback นะครับแล้วก็สเต็ปยกเป็นก้อนรองปรับองศาของ Profender แล้วก็ปีกนกปรับองศาของ Profender คันนี้ยกชุดของ Profender ทั้งหมดลูกค้าค่อนข้างพร้อมแต่งแล้วก็จุดสำคัญของเราคือหลายๆที่เนี่ยพอใส่ล้อสเปคลบ 24 แล้วใส่ยางไซส์นี้เนี่ยปรากฏว่าโอ้โหไปหันรถลูกค้าซะเสียรถหมดเลยครับอย่างที่เราได้รีวิวไป EP ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเราจะค่อนข้างถนอมรถลูกค้าพยายาม save ทำให้มองดูแล้วรถลูกค้ายังอยู่ในสภาพที่สวยงามเหมือนเดิม
Take the best thoughts and put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
ทั้งยางแล้วก็ยกเนี่ยสูงขึ้นไปประมาณ 4 นิ้วครึ่งแน่นอนการก้าวขึ้นจะค่อนข้างลำบากหน่อยคันนี้เลยลงเป็นตัวบันไดไฟฟ้านะครับ ครับซึ่งทำให้การขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับ ครับ อย่างที่บอกรถคันนี้เจ้าของรถพร้อมแต่งจริงๆก็เป็นอีกคันหนึ่งที่อยากจะรีวิวให้ท่านผู้ใช้รถยนต์ในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับชมกันเพื่อเป็นแนวทางการตกแต่งนะครับท่านใดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเฮียป้อและทีมงานไทยยางยนต์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามข่าวสารของเราวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ
Go, go, go.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy.